สักครู่ครับเดี๋ยวผมลากสายมาให้
12 นาฬิกาเป็นการบรรยายเชิงปฏิบัติการและกิจกรรมฝึกทักษะช่วงที่ 1 นะครับ โดยวิทยากรคุณศุ บุญเลี้ยงนะครับ เวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกานะครับพักรับประทานอาหารกลางวัน เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีเป็นการบรรยายช่วงที่ 2 เรียนท่านประธานในพิธีนายปริญญา จุฑาสงฆ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุกูลนารีนายเอกลักษณ์สารปาง คณะผู้บริหารคณะและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนายปริญญา จุฑาสงฆ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ขึ้นบนเวทีเพื่อรับฟังการกล่าวรายงานและกล่าวเปิดงานค่ายนัก (อยาก) เขียนเรียงถ้อยอร่อยความในครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ
ท่านประธานในพิธี นายปริญญาจุฑาสงฆ์ที่เคารพ ดิฉันนางสาวดวงแก้วภูกองชนะ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ประธานคณะกรรมการดำเนินโครงการค่ายนัก (อยาก) เขียนเรียงถ้อยอร่อยคำขอขอบผู้อ่าน ทั้งทางด้านจิตใจ สติปัญญา และด้านสังคม โดยมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคม และพัฒนาสังคมมาทุกสมัย ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการเห็นความสำคัญของงานประพันธ์ จึงจัดให้มีการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โดยให้มีการฝึกการอ่านการเขียนในหลากหลายรูปแบบที่ไพเราะ ซึ่งพบว่าการจัดการเรียนการสอนในชั่วโมงนั้น
ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุกูลนารีท่านเอกลักษณ์สารประ ท่านรองผู้อำนวยการ ท่านวิทยากร เป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมา ร่วมงานในวันนี้ได้มาเห็นสิ่งที่ต้องการอยากจะเห็น ต้องขอบคุณทาง ทีมงาน หมวดภาษาไทยนะครับที่ได้ สร้างสรรค์ งานนี้ขึ้นมา ด้วยงบประมาณน้อย 40,000 กว่าบาทแต่สามารถที่จะเรียนเชิญท่านวิทยากร ซึ่งเป็นไอดอลเป็น วิทยากรหลัก สิ่งแรกที่เกิดความประทับใจ คือการทำงานของทีมงาน หมวดภาษาไทยที่ได้คิดที่เริ่มโครงการนี้ ถ้าเราจะสอนในห้องเรียนในเวลาแต่ละคาบเรียนนั้นนะ ในการสิ่งที่เราจะทำกิจกรรมนอกเหนือจากที่เรียนนะมันจะมีน้อย ชี้แจงเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเป็นกิจกรรมที่จะให้พวกเราได้มีเทคนิควิธีการที่จะได้เขียนได้เรียนรู้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนั้น ผมต้องชื่นชม ท่านผู้ในการชื่นชมท่านรองท่าน หัวหน้าหมวดและทีมภาษาไทยนะครับ ที่ได้ดำเนินการกิจกรรมนี้เป็นอย่างยิ่งที่ได้เสียสละเวลามีค่า เพื่อประโยชน์ของนักเรียนและก็โรงเรียนอนุกูลนารีในครั้งนี้ ซึ่งนับว่าเป็นความสง่างามยิ่ง ของคำว่าอยากก็ขอให้ตัดหายไปหลังจากที่เราได้เรียนรู้กิจกรรมนี้และก็สร้างกิจกรรมให้ต่อเนื่องต่อไปอยากให้เป็นว่า ค่ายนักเขียน เรียงถ้อยอร่อยคำในอนาคตต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอคุณค่า นักอยากเขียนเรียงถ้อยอร่อยคำณบัดนี้
ครับก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์อย่างสูงครับ เรียนเชิญท่าน
ครั้งใช้นามปากกา สมจุ้ยเจตนาน่าสนุก และสุปราณี ได้รับรางวัลผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นจากกระทรวงวัฒนธรรม ในงานภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปี 2554 นอกจากนี้ ศุ บุญเลี้ยงยังเป็นบรรณาธิการช่วยผลิตนักเขียนหน้าใหม่ เข้าสู่วงการน้ำเหวยอีกหลายคน ปัจจุบัน ศุ บุญเลี้ยงยังคงได้สร้างงานเพลงและงานเขียน เพื่อเป็นการสื่อ
โตขึ้นอยากจะเป็นอะไร เพราะว่าส่วนมากเด็กที่อยู่แถวหน้าเนี่ยนะถ้าสังเกตนะ มักจะรู้ว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร ไม่รู้จริงป่ะ แต่ว่าไม่รู้โตขึ้นอยากเป็นอะไรบูมรู้ไหมโตขึ้นอยากเป็น ยังไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ วุ้นเส้นก้มหน้าแปลว่าไม่แน่ใจ ต้ามองสบตาแปลว่าอยากเป็น
อยากเป็นเมียคนรวยค่ะ
โอ้ อยากเป็นเมียคนรวย คือไอ้ความอยากเนี่ยไม่แปลก แต่ความกล้าหาญที่จะตอบเนี่ย ขอเหรียญกล้าหาญหนึ่งเหรียญก่อนเลยนะ เดี๋ยววันนี้ระหว่างอบรมนะ ลุงจะมีเหรียญกล้าหาญให้ สะสมเหรียญกล้าหาญแล้วตอนกลับบ้านเอาเหรียญกล้าหาญมาแลกของรางวัล เอาเหรียญกล้าหาญก่อนโตขึ้น น้ำซุปอยากเป็น
อยากเป็นคุณครู
คุณครู โอ้โหคุณครูจะมีความสุขมากเลยเวลานักเรียนบอกว่าอยากเป็นคุณครูเนาะ แต่หารู้ไหมครับเพื่อนผมอยากเป็นครูทำไมเหรอ ก็จะได้ กลับมาตีลูกครูมั่งไง คนที่ ต้า ลุงรู้ว่าหนูว่าตอบเล่นๆ แต่อาจจะคิดจริงๆใช่ไหม